เป็นกระแสข่าวที่ทำเอาหลายคนที่ชื่นชอบเทศกาลดนตรีตื่นเต้นกันสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่มีสื่อหลายสำนักรายงานว่านายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าผู้จัดงานเทศกาลดนตรี EDM ระดับตำนานสัญชาติเบลเยียมค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมจัดงานที่กรุงเทพในปี 2569 นั้นค่ะ แต่หลายคนก็ต้องอกหักค่ะเมื่อล่าสุด 29 มีนาคมสำนักข่าว EDM รายงานว่าเดบบี้วิลเซนโฆษกของงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก TOMORROWLAND ได้ปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าจะมีการจัดเทศกาลดนตรี TOMORROWLAND ในประเทศไทยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพิจารณา และยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ โดยเดบบี้กล่าวค่ะว่าในเดือนธันวาคม ทางทีม TOMORROWLAND ได้มีโอกาสหารือกับหลายฝ่ายและสำรวจสถานที่ที่เหมาะสำหรับการจัดเทศกาลดนตรี TOMORROWLAND ในประเทศไทยค่ะ ถึงเราจะรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างอบอุ่นนี้ แต่เราต้องขอชี้แจงว่าข่าวลือล่าสุดนั้นไม่มีการยืนยันหรือลงนามอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ทีม TOMORROWLAND กำลังศึกษาและวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการจัดงาน TOMORROWLAND ที่ประเทศไทย ยังคงมีหลายปัจจัยที่รอการพิจารณาต่อไปค่ะ